กลับสู่เพื่อนๆอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปสนานครับ เพราะมันมีอุบัติเหตุนิดหน่อย กับเรื่องเอ่อการ์ดจอ แล้วก็เรื่องเวลาที่ผมทำงานหนักขึ้น เพราะตอนนี้อะไรอะไรมันก็เริ่มเปิดแล้วฮะที่เอ่อพัทยาตอนนี้ฮะ เริ่มมีเอ่อ customer มากขึ้นอ่าแล้วก็เราก็กลับไปอยู่ในความเป็นจริงเหมือนเดิมนะฮะ เรื่องที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือผมมีเวลาเล่นน้อยลง ไม่มีเวลาอัดคลิปเลย ถามว่ามันน่าเสียดายนะฮะ เออ น่าเสียดาย ทั้งที่ผมชอบเกมนี้มากเลยแต่ไม่มีเวลาเล่นเกมเลยแม้แต่เกมเดียว ดูกิจกรรมครับ ดูกิจกรรม กิจกรรม เหลืออีกสองวัน เดี๋ยวหาเวลาทำฮะ เดี๋ยวหาเวลาทำ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ
ประเด็นหลักๆที่อยากจะพูดในหัวข้อวันนี้ก็คือ เอาเป็น basic basic เอ่อ พี ซี ดีกว่า เอ่อ basic พี ซี ที่จะเล่น Genshin Impact ระดับ High ปรับ High เลยนะครับ เล่นเกมนี้ปรับ High เลยว่าระดับไหนดีถึงน่าจะเล่นได้สำหรับผมนะที่ผมใช้มา ผมไม่รู้อะไรที่แรงกว่านี้อะไรที่แพงกว่านี้นะ ผมใช้ในระดับงบที่มี เกริ่นกันก่อนดีกว่า Genshin Impact เป็นเกมเอ่อ mobile นะฮะ เป็นเกม mobile ก็คือเกมโทรศัพท์นั่นเองฮะ เริ่มจากโทรศัพท์แล้วก็กินสเปคโทรศัพท์มาเรื่อยๆ จนหลายคนไม่ไหวจนหันมาเล่นใน พี ซี หรือคอนโซล ผมเดิมทีก็เริ่มจากเอ่อโทรศัพท์เหมือนกัน แล้วมันก็รู้สึกว่ามัน overheat เกิน ก็เลยต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ไปแล้วเครื่องนึง แล้วก็เอ่อไม่ไหวว่ะ ทำร้ายโทรศัพท์เหลือเกินก็เลยหันมาเอ่อซื้อ พี ซี แบบจริงจังเลยเพราะเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลย ถามว่าถ้าซื้อโทรศัพท์กับ พี ซี เนี่ยเอ่ออันไหนคุ้มกว่า ส่วนตัวผมว่าซื้อ พี ซี คุ้มกว่า โทรศัพท์เนี่ยเอาสักหมื่นกว่าบาทกำลังพอเอาไว้ใช้งานทำนู่นนี่แต่ซื้อ พี ซี เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมเอ่อใช้เงินซื้อคอมในการเล่นเกมเนี่ยไปน่าจะเกือบ สองหมื่นแล้วมั้งน่าจะเกือบสองหมื่นละเออน่าจะเกือบสองหมื่นเพราะตอนนี้ตลาดคอมมันค่อนข้างดูเดือดนะทั้งเรื่องการ์ดจอเอ่อ ซี พี ยู เมนบอร์ดฮาร์ดดิสก์แรมเออนู่นนี่นั่นนะฮะมันค่อนข้างจะแพง วันเนี้ยเอ่อผมจะมาพูดเรื่องการ์ดจอสามตัวแล้วกันที่ผมใช้เล่นเกมนี้มาว่าการ์ดจอตัวไหนที่ผมใช้เล่นเกมเนี่ยที่ผมใช้มามีสามตัวนะฮะก็จะมีหนึ่งศูนย์สามศูนย์อ่าหนึ่งศูนย์สามศูนย์เป็นของ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ก็หา search ได้ NVIDIA นะครับผมเป็นเด็กค่ายเขียวครับเป็นเด็กสีเขียว แล้วก็จะมีเอ่อ GeForce หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่ใช้มาอ่าที่พังไปนะฮะ แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่งเปิดเปิดซิงมาเลยเปิดซิงกระเป๋าผมมาเลยก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เอ่อห้าศูนย์ เอ้ยหนึ่งหกห้าศูนย์พูดผิดหนึ่งหกห้าศูนย์ เป็น Galaxy นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ เออหนึ่งหกห้าศูนย์พูดผิดเออ มา compare ก่อนดีกว่า compare เรื่อง เดี๋ยวผมขอปรับ High Show หนึ่งครั้งนะฮะผมไม่ได้มาอวดรวยเลยนะเพราะผมมีเอ่อสูงสุดหรือยัง ผมมีกำลังแค่นี้จริงๆ เออผมมีกำลังเงินแค่นี้จริงๆก็เลยเออ เอาแค่นี้แหละอืมเอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ
無我の境地。
อ่านี่คือกราฟิก High ใน Genshin Impact ถือว่าสวยมากนะเออถือว่าสวยมากสวยเลยแหละสวยน่าเล่นเลยแหละอืมเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์ที่ผมเพิ่งจัดมาวันนี้ก็ราคาก็เพื่อนๆก็ไป search เอาแล้วกัน จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ อืม สี่จิก เพื่อนไปดูแล้วกัน
浮世の風景は
มา compare การ์ดจอที่ถูกที่สุดกันดีกว่าหนึ่งศูนย์สามศูนย์
幾千年も変わらない。人の世とはこうも
เอ่ออ่าของ NVIDIA หนึ่งศูนย์สามศูนย์
白露と泡のよう。
เดี๋ยวผมขอหยิบกล่องก่อนผมจำแบรนด์ไม่ได้ สักครู่สักครู่ GeForce จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ของ NVIDIA นะฮะ ที่ผมใช้ก็คือตัวที่ถูกที่สุด ถามว่าปรับ High เล่นได้ไหม ปรับ High เล่นได้ครับ แต่สิ่งที่ผมจะ เอามาใช้ก็คือการ Overlay Overlay ก็คือถ้าเราเล่นเกมเกมหนึ่งโดยที่เราไม่เพิ่มภาระให้มันน่ะ
この美しい風景は
สมมติเล่นเกมเกมหนึ่ง ปรับ High เล่นได้ครับ
そばに誰もいない以上、
แต่ผมต้องอัดหน้าจอ
私の普遍を引き立たせる。
ต้องปรับ High ต้องให้ frame rate สูงๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้ รับชมแบบ แบบ Full เอช ดี อะไรเงี้ยเข้าใจความหมายไหมฮะ การ stream เกมก็หนึ่งอย่างเหมือนกันครับ การ์ดจอดี เน็ตต้องดี ไม่งั้นก็เล่นไม่ได้ฮะเออถ้าเล่นเกมแบบ ทั่วไปอ่ะ ผมว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ย ถือว่าเอาอยู่นะ เออ แบบไม่แบบเล่น เป็นคนเล่นเกมธรรมดา ถือว่าเอาอยู่ โอเค กลับไปเรื่อง หนึ่งศูนย์สามศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ที่ใช้เวลาอยู่กับมันร่วม สอง เดือน ประสบการณ์ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ กับราคาที่ เอ่อ สามพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาท ตอนนี้นะ ตอนนี้ ตอนนี้มือสอง ตอนนี้อยู่ที่สามพัน
浮世の風景は幾千年も変わらないと。
กว่าบาท เอ่อ จี ที เอ็กซ์ เอ่อ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สามพัน กว่าบาท
人の世とは
อัดหน้าจอได้ในระดับต่ำถึงกลาง
白露と泡のよう。
ก็คือเปิด เปิดไปด้วยแล้วก็ปรับระดับกลางนะฮะ ปรับระดับกลาง อัดหน้าจอได้ เอ่อ stream ไม่ได้ อืม stream ไม่ได้ ก็ถือเป็นการ์ดจอที่ระดับต่ำถึงกลาง ค่อนข้างน่าประทับใจนะสำหรับคนงบน้อย เริ่มเพิ่งเริ่ม stream เงี้ย กระแต่กระเถิบมาอีกสัก สามพัน กระเถิบมาอีก สามพัน บาท เป็น หกพัน ก็จะได้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti หรือ ไอ ที วะ Ti เป็นการ์ดจอระดับกลางถึงสูงสำหรับผมนะสำหรับผมระดับกลางถึงสูง เปิด High ได้
つれづれなるままに
แล้วก็ stream ได้ระดับกลางอ่า
来るし。
การ์ดจอนี้เล่นเกมได้ทุกเกม ผมมั่นใจว่าเล่นได้ทุกเกมนะไอหมายถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ Ti นะเล่นได้ทุกเกม แต่ต้องเป็นบางเกมที่ low บ้างอะไรบ้าง เล่นได้ทุกเกม ผมมั่นใจเพราะผมเล่นมาแทบจะทุกเกมละ พับ จี SCUM เล่นได้ อืม พับ จี นี่เป็นเกมที่แบบว่าโคตรกินสเปคเลย SCUM เล่นได้ อืม ระดับเล่น low นะเล่น low ค่อนข้างประทับใจกับ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ ไอ้ห้าศูนย์ Ti ค่อนข้างประทับใจ แต่ถ้าบอกว่าถ้าจะซื้อตัวไหนดีพี่ เออ ผมจะประกอบคอมเล่นเกมเนี่ย ตัวไหนดี ขอให้ทุ่มงบไปที่แบบสัก ไอ้หนึ่งศูนย์หกศูนย์ไปเลยดีกว่า หรือว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ที่แบบ คือระดับไอ้การ์ดจอครับ ราคามันจะไม่ต่างกันมาก มันจะมี สามพัน หกพัน หมื่นหนึ่งเงี้ย ผมแนะนำให้เอาหมื่นหนึ่งไปเลย หมื่นหนึ่งไปเลย เออ จัดหมื่นหนึ่งไปเลยรุ่นดีๆ สัก จะเป็นหกจิก หรือว่าจะเป็นอะไรเงี้ย จัดดีๆไปเลย เพราะการ์ดจอครับเราซื้อทีเดียว เออ เราซื้อทีเดียว และมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องซื้อบ่อยครับ เราซื้อทีเดียว สมมติอยากซื้อ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ราคา หกพัน พูดถึงมือสองนะ อืม เอาทีเดียวเลย หมื่นหนึ่งอยู่เลย จบเลย แล้วก็ไปอัดที่ ซี พี ยู เอา เอาสัก ซี พี ยู ตัวใหม่เลยครับ หนึ่งศูนย์ เอ่อ ไอ สาม ไอ ห้า Gen เก้า Gen สิบ เนี่ย เออ ก็ราคาก็ไล่เลี่ยกัน แล้วก็แบบเพิ่มแรมดีๆหน่อย แบบแรม gaming อะไรเงี้ยครับ อัดไปเลย โอเค จบเรื่อง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ไป มาพูดถึงปัจจุบันดีกว่าที่ผมเพิ่งจับ เพิ่งจับเลยเนี่ย เพิ่งจับใส่แล้วเพิ่งอัด เมื่อกี้นี่เลยครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ G-Tech หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ก็ราคาก็ เอ่อ หมื่น หมื่น หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาท หมื่น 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 หมื่นนิดๆอ่ะ หมื่นนิดๆ หมื่นนิดๆ สี่จิก สัมผัสแรกที่จับ โอ้โห แม่ง ลื่น แม่งอย่างลื่นอ่ะ เล่นเกมไฮอย่างลื่น อัดหน้าจอด้วย โอ้โห อย่างลื่นเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป เอ่อ รีวิวมาเรื่อยๆ รีวิวมาเรื่อยๆ ก็ โอ้โห ตอนนี้ผมมีเวลาน้อยนะครับ เพราะทำงานเยอะ ก็เนี่ยดูสิ การ combo skill หลายๆอย่าง
裁きの雷。
โฟมลง frame rate ก็ไม่ได้ test ให้ดูเนาะ ก็ไม่ได้ตกเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเค สำหรับพกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์สำหรับผมยังถือว่ากลางอยู่นะ เออ มันยังไม่ใช่รุ่นซูเปอร์ไง รุ่นซูเปอร์เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันเท่าไหร่วะ สองหมื่นได้ไหม เออ สองหมื่น โอ้รุ่นนี้ถือว่าจัดเลย แต่ตังค์ไม่พอไม่เป็นไร ก็หวังจะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้กับการทำคอมเล่นเกม Genshin Impact นะครับ นี่เป็นต้นเหตุเลยที่เสียเงิน สองหมื่น กว่า เพื่อเล่นเกม Genshin Impact เกมเดียวฮะ เออ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงก็ เอ่อ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างฮะ แล้วอย่าลืมกด sub กด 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 sub กด subscribe ช่อง TPGM ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเรื่อยๆดีกว่านะ เออ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จะมาบ่นให้ฟังเฉยๆวันนี้เสียเงินไปเยอะ
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะ